Wishvee Podcast
สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ Wishvee Podcast อี พี ที่สามของเรานะครับ กับผมเบนซ์อนันต์คนเดิมเลย ก็ อี พี ที่แล้วเรามีแขกรับเชิญเป็นเพื่อนผมเองไอโปก็มาแจมด้วย ก็เดี๋ยวหลังจากนี้ก็เดี๋ยวไอโปก็จะมาร่วมจอยพอดแคสต์กับเราเรื่อยๆนะครับ แล้วเดี๋ยวคราวที่แล้วเราพูดกันเรื่องเที่ยวผับอะไรก็เดี๋ยวติดค้างเอาไว้เดี๋ยวผมรอจังหวะต่อยมันก่อนเดี๋ยวเอามันมาคุยกันต่อเรื่องเที่ยวผับใครอยากพูดเรื่องอะไรเที่ยวผับอยากอะไรก็คอมเมนต์ถามกันเข้ามาได้แล้วกันเดี๋ยวเรามาคุยกันแบบชิลๆเหมือนเพื่อนคุยกันในพอดแคสต์ที่มีโปมาแล้วกันโอเควันนี้เราจะมาพูดถึงทักษะหนึ่งที่ผมคิดว่าเป็นทักษะที่สำคัญในยุคนี้เลยคือไม่ใช่แค่เบนซ์คนเดียวหรอกคือหลายๆคนเลยก็พูดกันหมดว่ามันสำคัญในยุคนี้ทักษะนั้นก็คือ self awareness อ่าคือ self awareness เนี่ยถ้าแปลกันตรงตัวเนี่ยมันก็เหมือนเป็นการแปลว่าไงเดีย ทักษะในการที่เราแบบเข้าใจตัวเองรับรู้ถึงตัวเองว่าตัวเราเนี่ยเฮ้ยกูเป็นคนยังไงกันแน่วะหรืออะไรแบบเนี้ยคือ ผมหมายความว่าคำว่าทักษะเนี่ยก็แปลว่าเราเนี่ยฝึกฝนกันได้นะไม่ใช่ว่าเออกูไม่รู้ตัวเองเป็นคนไงก็ไม่ฝึกหรืออะไรอย่างนี้ผมก็เป็นคนหนึ่งที่ไม่ค่อยได้เข้าใจตัวเองมาตลอดเหมือนกันอะไรเงี้ย ใช้เวลานานเหมือนกันกว่าจะเข้าใจในระดับหนึ่งแต่ก็ไม่ได้เข้าใจทั้งหมดนะครับทุกวันนี้ โอเค อ่าผมได้กรองเนื้อหามาแล้วว่า self awareness เนี่ยสำหรับผมเนี่ย มีสี่ตัวที่เราจะต้องรับรู้นะว่าเรามีอะไรบ้างสำหรับผมนะเป็นความเห็นส่วนตัวซึ่งจริงๆเนี่ยถ้าคุณคุณผู้ฟังอยากจะรู้ว่าอะไรมีอะไรบ้างก็ลอง search Google ดูสมัยนี้ก็ search อะไรก็รู้หมดเพราะ self awareness ตามทฤษฎีแล้วเนี่ยมันมีอะไรบ้างแต่สำหรับผมเนี่ยวันนี้เราจะมาแชร์กันสี่ตัว โอเคเรามาเริ่มกันที่ตัวแรกกันเลยดีกว่าตัวแรกของเราเนี่ยก็คือทักษะการเข้าใจจุดแข็งและจุดอ่อนของตัวเองคือหลายๆคนรวมถึงตัวผมด้วยเนี่ยก็ไม่ได้เข้าใจจุดแข็งจุดอ่อนของเราว่าเฮ้ยเราแม่งมีอะไรดีหรือมีจุดแข็งจุดอ่อนอะไรที่มันดีอะไรแบบเนี้ยนะครับก็เดี๋ยวเราจะว่ากันต่อว่าหาจุดแข็งจุดอ่อนกันยังไงนะครับ ต่อมาตัวที่สองที่ผมคิดว่าสำคัญก็คือ เราต้องเข้าใจว่าอะไรก็กันแน่ที่เราเนี่ยต้องการในชีวิตหมายถึงว่าเราต้องรู้ว่าชีวิตเราเนี่ยต้องการอะไรบางคนเนี่ยเอออยากจะแต่งงานก่อนอายุสามสิบอ่ะตรงนี้ก็ถือว่าเป็น self awareness อย่างนึงนะครับหรือว่าเอ่อน้องๆนักนักเรียนหรือนักศึกษาบางคนต้องการจะเรียนให้ได้เกรดที่ดีอะไรเงี้ยตัวนี้ก็ถือเป็นเป้าหมายหรือเป็นจุดยืนปักธงในชีวิตเหมือนกันที่ก็ถือว่าโอเคในระดับหนึ่งเลยแหละว่าเราเนี่ยมีจุดอย่างน้อยให้มันมีจุดยึดหน่อย ต่อมาในข้อนี้เนี่ยการที่เราเข้าใจอะไรต่างๆว่าเราต้องการอะไรในชีวิตเนี่ยอีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญคือ เราต้องมีปรัชญาในการใช้ชีวิต คืออะไรปรัชญาในการใช้ชีวิต ยกตัวอย่างง่ายๆก็คือการที่คุณเนี่ยเหมือนมีจุดยืนของตัวเอง เอ่อเพื่อให้ยกตัวอย่างเห็นภาพมากขึ้น ผมมายกตัวอย่างเช่นบางคนเนี่ยมีปรัชญาในการใช้ชีวิตคือ กูจะเป็นคนตรงต่อเวลา คือไม่ว่ายังไงเนี่ยไม่ว่าจะนัดงานโปกงานเปียกงานเล็กงานน้อยแค่ไหนก็เอาให้แม่งตรงเวลาเลยอะคือไม่สนอะไรทั้งนั้นกูจะยึดมั่นตรงนี้ หรือบางคนเพื่อนผมก็คือไม่พูดคำหยาบก็มีนะเออหรือบางคนก็ไม่พูดโกหกจะไม่โกหกเลย แล้วก็อะไรพวกเนี้ยแบบตื่นเช้าหรือแบบคือเหมือนคุณเรามีจุดยืนในชีวิตว่าเราจะเป็นคนยังไง อย่างมีบางคนเพื่อนผมก็คือจะไม่ เสียเงินไปกับการกินแอลกอฮอล์การกินเหล้าอะไรเงี้ยเออก็เป็นอะไรที่ เป็นความต่างที่แปลกดี ซึ่งผมก็ไม่ได้มีจุดอะไรตรงนั้นเท่าไหร่ เราก็เรื่อยๆนะครับ <laughs> โอเค ก็ข้อที่สองผ่านไป ข้อที่สามคือการรู้จักอารมณ์ตัวเอง รู้จักอารมณ์ตัวเองคือ เราต้องรู้ว่า เวลาเนี้ยเราจะรู้สึกยังไง อย่างเช่นตอนเช้าเนี่ยเราจะเป็นคนยังไง บางคนเนี่ยตอนเช้าคิดอะไรไม่ออกเลย บางคนหัวสมองแล่นกลางคืน หรือบางคนเป็นพวกตื่นเช้า อ่ะเงี้ยสมองทำงานตอนเช้าแต่ตอนกลางคืนเนี่ยจะตื้อเลย ไอ้ตรงนี้เนี่ยก็ต้องรู้ว่าตัวเองเนี่ยมันเป็นยังไง เราแม่งอะไรยังไง เวลาไหนยังไง แล้วก็ต่อมาคือรู้จักตัวเองคืออีกแง่หนึ่งที่ผมว่าอันเนี้ยสำคัญกว่าไอ้ตรงเมื่อกี้คือ เราไปอยู่ในสถานการณ์ไหนแล้วเรา อารมณ์ไม่ดี เออ อารมณ์ไม่ดีก็คือแบบเหมือนแบบเออหงุดหงิดหรือแบบทำให้รู้สึกน้อยแตกอะไรเงี้ย แล้วก็เราอยู่ในสถานการณ์ไหนทำให้เราอารมณ์ดี พอเราไอ้รู้จักพวกนี้เนี่ยเราจะได้ทำให้เราเนี่ยพยายามที่จะหลีกเลี่ยงสถานการณ์ที่จะทำให้เราเนี่ยอารมณ์ไม่ดี และพยายามที่จะอยู่ในสถานการณ์ที่เราอารมณ์ดี ไอ้พวกนี้เนี่ยก็จะทำให้เราเนี่ย เออแฮปปี้กับชีวิตมากขึ้น ถ้าเกิดเรารู้จักอารมณ์ตัวเองแล้วว่าอย่างบางคนเนี่ย ไม่ชอบ อากาศร้อน อ่ะก็รู้แล้วว่าเออถ้าจะไปที่นี้เนี่ยมันอากาศร้อนก็พยายามที่จะหลีกเลี่ยงไม่ไปสถานที่ที่มันร้อนๆอะไรเงี้ยหรือบางคนก็ไม่ชอบความหนาวใช่ไหมก็อาจจะพกเสื้อกันหนาวหรืออะไรก็ว่าไปโอเค ข้อสุดท้ายที่ผมนำมาก็คือการที่ self awareness เนี่ยนอกจากการที่เราเนี่ยมองเห็นตัวเองแล้วเนี่ยมันต้องรวมไปถึงจุดที่ว่าเราเนี่ย ต้องรู้ด้วยว่าคนอื่นเนี่ยมองเราเป็นยังไงด้วย อ่าคือเหมือนบางทีเนี่ยเราเนี่ยคิดว่าเราเนี่ยเป็นคนอารมณ์เย็นอะไรอย่างงี้ไม่ขี้เหวี่ยงไม่ขี้วีนแต่พอไปคุยกับเพื่อนโอ้โหมึงนี่ตัวเหวี่ยงเลยอีเวนมึงไม่รู้ตัวอีดอกอะไรอย่างเงี้ยบางทีแม่งอ้าวเวนอะไรวะกูไม่รู้นี่หว่าหรืออะไรแบบนี้นะครับแล้วต่อมาพอเรารู้จักตัวเองมองตัวเองเป็นอย่างนี้เพื่อนเราหรือคนรอบข้างพ่อแม่พี่น้องเรามองเราแบบนี้ แล้วเราก็อย่าลืมว่าตัวเราเองเนี่ยต้องมีจุดที่ว่าเราอยากกลับไปเป็นคนแบบไหน อย่าง บางคนเนี่ย ตอนแรกเป็นคนอารมณ์ร้อนแต่ว่าอยากจะเป็นคนอารมณ์เย็นอ่ะอันนี้ก็เป็นความปรารถนาที่ว่าอยากจะไปเป็นคนแบบนั้นนะครับโอเคประมาณนี้เดี๋ยวมีสี่ข้อเดี๋ยวทวนให้ฟังข้อแรก คือเข้าใจจุดแข็งจุดอ่อนตัวเองอะไรที่เราเจ๋งอะไรที่เราไม่ดีเราชอบเราเกลียดอะไรข้อสองเราต้องการอะไรในชีวิตปรัชญาการใช้ชีวิตของเราคืออะไรมาตรงเวลาไม่พูดคำหยาบข้อสามรู้จักอารมณ์ตัวเองอากาศตอนนี้เป็นยังไงเราเป็นยังไงอารมณ์ช่วงนี้เป็นไงง่วงนอนตอนไหน นอนวันละกี่ชั่วโมงถึงพออารมณ์จะไม่หงุดหงิดข้อสี่คือคนอื่นมองเราเป็นยังไงและเราอยากจะไปเป็นคนยังไงนะครับก็นี่คือสี่ข้อที่ผมคิดว่าเออสำหรับผมเนี่ยมันสำคัญนะโอเคต่อมาเรื่องต่อไปที่จะพูดก็คือ เราจะหา self awareness ได้ไง โอเคเราเบนซ์จะมาแชร์ประสบการณ์ส่วนตัวแล้วกันว่าผมเนี่ยหา self awareness ด้วยสองวิธีวิธีแรกเนี่ย เริ่มเลยก็คือ เราหา self awareness ผ่านการลงมือทำ เออ คือบางทีในจุดในชีวิตหลายๆครั้งเนี่ยแม่งชอบคิดว่าชอบมานั่งคิดว่าแบบเฮ้ยอันเนี้ยฉันชอบมันนะเว้ยฉันรักมันนะเว้ยแต่พอไปทำแม่งจริงๆเฮ้ยก็ไม่ได้ชอบขนาดนั้นนี่หว่าเผลอๆแม่งไม่เป็นแบบที่คิดเลยอย่างบางคนเนี่ย ชอบที่จะเอ่อยังไงดีพูดจาเสียงดังโวยวายเพื่อที่จะให้คนเนี่ยมาสนใจแต่พอไปพูดจาเสียงดังโวยวายมากๆทำประมาณ สามสี่ ครั้งวันก็เฮ้ยเหนื่อยว่ะนึกว่าคนจะมาสนใจหรือว่าแบบเออพอคนมาสนใจจริงๆก็รู้สึกเหนื่อยไม่อยากกลับมานั่งต้อนรับแขกอะไรเงี้ยก็สำหรับผมก็คือเป็นความเห็นส่วนตัวก็คือคิดว่าแบบเออมันน่าจะเรียนรู้ผ่านการทำไม่ใช่ผ่านการคิด แล้วก็อะไรก็ตามที่คุณทำแล้วคุณอยู่กับมันได้นานๆเนี่ยอันนี้ก็ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีรับรู้ว่าสิ่งเนี้ยเป็นสิ่งที่คุณชอบเป็นหนึ่งในสิ่งที่คุณรักนะครับโอเค วิธีที่สองที่เบนใช้เนี่ยก็คือการ เรียนรู้ผ่านตัวเองความหมายคือเรียนรู้ผ่านตัวเองหมายถึงอดีตของตัวเองคือบางทีเราต้องสังเกตในพฤติกรรมในอดีตว่าเฮ้ยอะไร ที่เราทำแล้วเรารู้สึกว่าเราอยู่กับมันได้นานๆเราอยู่กับมันแล้วเราไม่เบื่อหรือเราเพลินแล้วก็แบบอารมณ์ดีแล้วก็เหมือนแบบรู้สึกว่าไอ้ตรงนี้เนี่ยมันหล่อหลอมมาเป็นปรัชญาการใช้ชีวิตของเรา นะครับแล้วก็นอกจากว่าเรียนรู้จากตัวเองเนี่ย ก็มีจุดหนึ่งที่ผมใช้บ่อยก็คือการพูดกับตัวเองคือพูดกับตัวเองนี่ไม่ใช่บ้าเล่นเป็น role play แม่งเล่นเป็นนายแดงกับนายดำคุยกันอะไรอย่างงี้นะพูดกับตัวเองคือเหมือนถามตัวเองว่าเฮ้ย บางทีที่เราเป็นอยู่ทุกวันเนี่ยเรา happy หรือเปล่างานที่เราทำอยู่ตอนเนี้ย happy หรือเปล่าคุยกับตัวเองเรารู้สึกยังไงพอพอเราได้คิดอะไรพวกนี้เนี่ยมันจะเริ่มแตกแขนงความคิดเราแล้วมันก็ทำให้เราเนี่ยเข้าใจตัวเองได้มากขึ้นเอออะไรประมาณนี้โอเคนะครับก็ เดี๋ยวผมก็จะบอกว่าไอ้ทั้งหมดที่เราแบบสรุปมาหรือทำมาทั้งหมดนี้เนี่ย คือ มันจะทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะตัดสินใจอะไรในชีวิตได้ง่ายขึ้น อย่างบางคนอยากเป็นนักดนตรีอย่างเงี้ยแต่ถ้าไม่มี self awareness เนี่ยมีสองทางเลือกคือไปเรียนต่อปริญญาโทกับเป็นนักดนตรีเล่นร้านเหล้า อ่ะไอ้สองตรงเนี้ยถ้าเกิดเรามี self awareness เนี่ยเราก็จะรู้ว่าอ๋อเราเนี่ยนะอยากที่จะ เป็นนักดนตรี เราก็จะเลือกที่จะไปเล่นที่ร้านเหล้าเพื่อที่จะแบบเออต่อยอดที่เพื่อจะกลายเป็นนักดนตรีมืออาชีพ อะไรแบบเนี้ยครับก็ ก็เป็นจุดหนึ่งที่ เอาไปใช้ต่อยอด แล้วก็ในความเห็นส่วนตัวผมนะครับ อย่างสุดท้ายคือ self awareness เนี่ย ไม่ใช่จุดหมายปลายทาง ว่าคุณเนี่ยรู้แล้วว่าเราเป็นอย่างนี้แล้วทุกคนรู้แล้วรวมถึงตัวผมเนี่ยรู้ว่าผมเป็นอย่างนี้ มันไม่ได้แปลว่าเราแม่งจะเป็นอย่างนี้จนตาย คือคือบางคนเนี่ยอย่างยกตัวอย่างง่ายบางทีอย่างเงี้ยเรามี self awareness เรารู้ว่าเราชอบฟังดนตรีเพลงชาวร็อก อ่ะแล้ววันหนึ่ง เราเรียนรู้เราใช้ชีวิตไปเรื่อยๆ บางทีคุณก็ไปถึงจุดที่เอ้ยฉันไม่ได้ชอบร็อกแล้วฉันชอบแจ๊สชอบคลาสสิก อะไรเงี้ยก็อยากจะ เอ่อใช้คำว่ารณรงค์หรือสนับสนุนให้ทุกคนเนี่ยก็เรียนรู้นะครับ แล้วก็เหมือนค้นหาตัวเอง แล้วก็เรียนรู้เดินทางต่อไปเรื่อยๆ แล้วก็ อยากให้ปรับ mindset ว่าเอออย่ากลัวการเปลี่ยนแปลง การเปลี่ยนแปลงไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้น ถ้ามันมีการเปลี่ยนแปลงแสดงว่ามันมีสิ่งที่ดีๆเกิดขึ้น โอเค ก็ขอให้ทุกคน enjoy นะครับ ผมก็หวังว่าเรื่องนี้จะช่วยสร้างวันของคุณนะครับ สวัสดีครับ